ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอระลึกถึงพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นสรณะ รวมถึงคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ดิฉันครูก้อยธรรมะ ขอแสดงธรรมเรื่อง เมื่อมีความทุกข์ใจ ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ล้วนหนีไม่พ้นทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาย เรื่องใจ เรื่องการงาน ครอบครัว สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ต่างๆ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ชีวิตนี้มีความทุกข์เป็นของคู่กัน แต่สิ่งสำคัญคือ เมื่อความทุกข์ใจเกิดขึ้น เราจะอยู่กับมันอย่างไร จะปล่อยให้ความทุกข์กลืนกินจิตใจ หรือจะเรียนรู้จากมัน หรือเปลี่ยนเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไป ความทุกข์เพราะความคิด ทุกข์ใจส่วนใหญ่เกิดจากความคิดที่ปรุงแต่ง เช่น คิดไปข้างหน้า คิดถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือยึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักหยุดอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก เพียงเท่านี้ใจก็เริ่มสงบ ทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง หลายครั้งเราทุกข์เพราะอยากให้สิ่งต่างๆเป็นไปอย่างใจเรา แต่ธรรมชาติของโลกคือ อนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่แน่นอน เมื่อเราฝึกใจยอมรับตามความเป็นจริง ความทุกข์จะเบาลง ทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่น เรามักยึดว่าต้องเป็นของเรา ต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น แต่พระธรรมสอนว่า สิ่งทั้งหลายเป็นเพียงสมมุติชั่วคราว เมื่อเรียนรู้ที่จะวางบ้าง ปล่อยบ้าง ใจจะคลาย แนวทางปฏิบัติเมื่อทุกข์ใจ หยุด หายใจ และรู้สึกตัว ทุกครั้งที่ใจว้าวุ่น ให้หยุดสักครู่ หายใจลึกๆ จะช่วยให้สติกลับมา เขียนหรือเล่าออกมา การเขียนความรู้สึกหรือปรึกษาคนที่ไว้ใจได้ จะช่วยปลดปล่อยความหนักอึ้ง แปรเปลี่ยนทุกข์เป็นครู มองทุกข์เหมือนครูผู้มาเยือนเตือนใจ ว่าเราควรเรียนรู้อะไร ควรเปลี่ยนตรงไหน ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย นึกถึงความดีที่ทำมา การสวดมนต์ ภาวนา จะเป็นเกราะคุ้มใจ ทุกข์ใจไม่ใช่เรื่องน่ากลัว หากเรามีปัญญารู้เท่าทัน ทุกข์ก็จะเป็นเพียงคลื่นที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ดังพระพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา สรรพสิ่งทั้งปวง ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อเห็นตามนี้ ใจก็จะเบาสบาย ขอให้ธรรมะในวันนี้ เป็นประโยชน์ ช่วยให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ เมื่อพบกับความทุกข์ ก็ขอให้ใช้สติปัญญา เป็นแสงสว่างนำทาง และจงเชื่อมั่นว่า ทุกข์มีมา ทุกข์ก็ย่อมมีดับไปเป็นธรรมดา สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแก่เวลาแล้ว ครูขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพที่มอบไมโครโฟนและหูฟังสำหรับการบรรยายธรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ